MG3 2022 แต่งครบ ซันรูฟ ล้อแม็ก จอใหญ่ รถเล็ก ดีไซน์สปอร์ต โดดเด่นทันสมัย ราคาโดนใจวัยรุ่น ถูกและดี มีอยู่จริง รถปีใหม่ ไมล์น้อย ราคาเบาๆ แค่ 200,000 กว่าๆ รถเล็กสุดคุ้ม ไมล์น้อยแค่ 22,000 กิโล ได้รถปีใหม่ แต่งครบ พร้อมขับกลับบ้าน รุ่นนี้เป็น MG3 1.5 X Hatchback ดีไซน์สปอร์ต พร้อมซันรูฟเปิดรับลมชิลสุดๆ เหมาะกับสายเที่ยวสายถ่ายรูปมากๆ ภายในทันสมัยมีจอทัชสกรีน 8 นิ้ว รองรับบลูทูธ USB พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ควบคุมเพลงและโทรศัพท์จากพวงมาลัยได้เลย ขับง่ายสุดๆ เพราะมีกล้องถอยพร้อมเซ็นเซอร์หลัง ล้อแม็กขนาด 16 นิ้ว ยึดเกาะดี ปลอดภัยทุกการเดินทาง ราคาเพียง 279,000 บาทเท่านั้น สนใจรีบทักเลย รถสวยแบบนี้มีคันเดียวเท่านั้น โทรหาเราได้ที่เบอร์ 0895525994 หรือแอดไลน์เบอร์นี้เลยค่ะ นัดดูรถได้ที่ ศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอย 5 ตลาดรถกลางคืนค่ะ